ในยุคของการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของวิถีชีวิตตามแนวทางปกติใหม่ หรือ New Normal ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 แผนฟื้นฟูเศรษฐกิจภาคธุรกิจจึงจำเป็นจะต้องมีเครื่องมือ เพื่อเป็นกลไกในการปรับตัว ศูนย์การศึกษาโลจิสติกส์และการค้าชายแดน พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชาติให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน Make to Value and Connect to ASEAN.
เมื่อกล่าวถึงประเทศที่เป็นปลาใหญ่ในบึงเล็ก ผมกำลังกล่าวถึงประเทศกัมพูชา ซึ่งมีประชากรอยู่ในประเทศนี้ในจำนวน 17 ล้านคนโดยประมาณ ประเทศแห่งนี้มีขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่มีความใกล้เคียงกับประเทศไทยของเรา การกินอยู่ในประเทศยังต้องพึ่งพาการนำเข้า ไม่ว่าจะเป็นจากประเทศไทยหรือจากทางประเทศอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียง โอกาสในการซื้อขายทางธุรกิจในประเทศกัมพูชามีอยู่มหาศาล เนื่องจากว่าคนในท้องที่ยังใช้สกุลเงินดอลลาร์เป็นเงินสกุลหลักในการซื้อขาย และมีความนิ่งของค่าเงินอยู่สูงพอสมควร กัมพูชาเองมีการเติบโตของธุรกิจในพื้นที่ต่อเนื่องกันมาหลายปี โดยมี GDP ที่โตมากกว่า 7% ต่อปี ต่อเนื่องกันมากกว่า 5 ปี ในโอกาสนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ขอเชิญชวนทุกท่านในการเข้ามาชมวิดีทัศน์ เพื่อหาโอกาสในการไปจับปลาใหญ่ตัวนี้ในบึงเล็กๆ ซึ่งมีปลาใหญ่อยู่หลายๆตัวอยู่ในบึง ขอเชิญชมวิดีทัศน์ชุดนี้ไปด้วยกันเลยครับ
ดิฉันทำงานเป็นข้าราชการของกระทรวงพาณิชย์นะคะ ได้มีโอกาสมาทำงานในต่างประเทศ คือมาอยู่ในประเทศกัมพูชา ซึ่งรับราชการในประเทศกัมพูชานี้มาได้ก็เป็นเวลา 20 ปี จนเกษียณอายุราชการค่ะ ตั้งแต่ปี 2516 เรียนเกษียณราชการพอดี ซึ่งหลังจากเกษียณแล้วทางกระทรวงพาณิชย์นะคะ ก็ได้ให้ดิฉันปฏิบัติงาน ในตำแหน่ง ที่เขาเรียกว่าผู้แทนการค้าของสำนักงานส่งเสริมการค้าในจังหวัดเสียมราฐนะคะ ก็คือเป็นหน้าที่เหมือนกับ เป็นที่ปรึกษา แล้วก็มีหน้าที่เหมือนกับเป็นทูตพาณิชย์เหมือนเดิม ก็คือการที่ ต้องมีหน้าที่ให้ข้อมูล นะคะกับผู้ประกอบการไทยและในกรณีที่มีปัญหาก็ช่วยเหลือผู้ประกอบการไทยในต่างประเทศ
ตลาดใช่ไหมครับ
แล้วก็หาตลาดให้สินค้าไทยแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาที่อาจจะเกิดมีขึ้นสำหรับผู้ประกอบการไทยที่ไปทำธุรกิจในประเทศนั้นๆ
เลยครับ
ซึ่งเรามีทั้งหมดก็60
โอ้
กว่าแห่งทั่วโลกนะคะ ก็ต้องหากว่าพูดถึงเรื่องของการค้านะคะ การที่ว่าจะค้าชายแดนเนี่ยเนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยส่งสินค้าเข้ามาทางกัมพูชาเป็นส่วนใหญ่ เราก็เลยเรียกว่าเป็นการค้าชายแดน ที่จริงมันไม่ได้ค้าเฉพาะอยู่ตรงบริเวณชายแดนนะคะ คือขนเข้ามาถึงตัวพนมเปญแล้วก็กระจายไปทั่วประเทศกัมพูชา มันไม่ได้แปลว่าเป็นการค้าในชายแดนเท่านั้น ก็คือการค้ากับประเทศกัมพูชาทั้งหมดนั่นเอง โดยมูลค่าการค้าระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยนะคะ ปีหนึ่งประมาณตั้ง 300,000 ล้านบาท แต่ละปีนะคะ ซึ่งมูลค่าเนี่ยเพิ่มมาตั้งแต่สมัยเราเริ่มตั้งแต่ไม่กี่พันล้าน จนถึงเดี๋ยวนี้มันก็จะเป็นพันล้านดอลลาร์นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณเกือบหมื่นล้านหมื่นกว่าล้านละนะคะ ก็ประมาณ 300,000 ล้านบาท ก็เป็นสินค้าไทยที่ส่งมาในกัมพูชาประมาณ 160,000 ล้านบาท แล้วก็มีสินค้าที่ไทยนำเข้าไปกับกัมพูชาอีกสักแสนล้าน ก็ถือว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นทั้งผู้ซื้อสินค้าไทย แล้วก็เป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตร เพื่อให้ไทยเราได้ทำหน้าที่เป็น trading ได้อีกทางหนึ่ง โดยการขนส่ง เนื่องจากว่าเรามีชายแดนติดกันเนี่ยเป็นระยะทางตั้ง 800 กิโลเมตร คือตั้งแต่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ซึ่งติดกับจังหวัดพระวิหาร ลากยาวไปมาทางจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็มาที่สระแก้ว แล้วไปที่ตราดนะคะ ไปสุดชายแดนตรงของอ่าวไทยเราเองเนี่ย ก็เป็นระยะทางที่เรียนกล่าวมานั้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีด่านที่จะขนสินค้าเข้ามาเนี่ยในหลายลักษณะนะคะ คือลักษณะที่เราจะขนสินค้าได้เขาเรียกว่าด่านผ่านแดนถาวรนะคะ ด่านผ่านแดนถาวรเนี่ยเราก็จะมีทั้งหมด7ด่าน แล้วก็ขนสินค้าได้ตามปกติ นอกนั้นก็ยังมีด่านธรรมชาติที่เราเรียกว่าด่านผ่านแดนชั่วคราว หรือว่าเรียกด่านผ่อนปลนอีกนี้เดี๋ยวฉันจะได้กล่าวต่อไป ที่ถามว่าโอกาสทางการค้าของสินค้าไทยมากัมพูชาผ่านทางการค้าชายแดน เราก็ต้องดูก่อนว่าโดยปกติเนี่ยสินค้าของเราเนี่ยจะประกอบด้วยอะไรบ้างที่กัมพูชานำเข้า ก็จะมีได้แก่เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ปีก่อนนี้ก็มีทองนะคะกัมพูชานำทองเข้ามาจากประเทศไทยมหาศาล มีรถยนต์และอุปกรณ์ มีรถจักรยานยนต์นะคะ แล้วก็มีอาหาร แล้วก็มีสุกร สุกรมีชีวิตที่นำเข้ามาในกัมพูชา นอกจากนั้นก็เป็นน้ำมันเชื้อเพลิง แก๊สหุงต้มว่าไปนะคะ ส่วนสินค้าที่ไทยเรานำเข้านะคะ จากกัมพูชาก็จะเป็น พวก เศษ กระดาษมั่งนะคะเศษเหล็กเพื่อเอาไปทำแปรรูปอีกเหมือนกัน แล้วก็มีสินค้าเกษตร สัตว์น้ำก็ได้แก่ปลาที่กัมพูชามีเยอะนะคะไทยแล้วก็เอาทั้งสัตว์น้ำทั้งแมลงที่กัมพูชาเนี่ยเป็นมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นำเข้าไปที่ประเทศไทยอะค่ะ อันนี้ก็เป็นสินค้าหลักๆนะคะที่ปัจจุบันทำอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าถามว่าด่านแต่ละแห่ง แตกต่างกันยังไงก็เขาก็แตกต่างกันตรงฐานะของด่าน ว่าด่านนั้นๆเนี่ยเขาจะเปิดให้สินค้าเข้าไหมถ้าเขาเปิดให้สินค้าเข้าเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ศุลกากร นะคะประจำอยู่ตามด่านนั้นๆ ซึ่ง ศุลกากรเขาก็จะแบ่งเขตการดูแลนะคะว่าแต่ละด่านนั้นขึ้นอยู่กับศุลกากรอะไรบ้างนะคะนี่คือความแตกต่างของด่านก็คือว่า เป็นด่านที่ให้สินค้าเข้าได้ให้คนผ่านได้เดี๋ยวเรียกว่าด่านถาวรนะคะส่วนด่านที่ให้แค่ประชาชนติดต่อกันข้ามกันไปข้ามกันมาเป็นด่านธรรมชาตินั้นไม่สามารถเอาสินค้าผ่านเพื่อไปขาย ในกรุงพนมเปญหรือขายในต่างจังหวัดได้นอกจากชาวบ้านแถวนั้นข้ามมาซื้อสินค้าเพื่อไปใช้เองไม่ได้เพื่อทำการค้าก็ทำได้นะคะตรงด่านที่เป็นด่านเราเรียกว่าด่านผ่านแดนชั่วคราวหรือด่านผ่อนปลนนะคะ นี่คือความแตกต่างของด่านแต่ละแห่งค่ะ การเข้าไปทำธุรกิจในกัมพูชานะคะ ก็ถ้าเริ่มธุรกิจเนี่ยถามว่าต้องดูตัวเองก่อนนะคะว่าเรามีความสนใจและเรามีสินค้าอะไรก่อน แล้วก็สินค้านั้นเหมาะกับประเทศกัมพูชาหรือไม่ เพราะว่าในการค้าโอกาสทางการค้าของสินค้าไทยในกัมพูชาก็มีหลากหลาย การเริ่มธุรกิจเนี่ย ก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งต้องศึกษาเรียนรู้นะคะ ว่ากัมพูชาเนี่ยเขาต้องการสินค้าอะไร และเรามีไหมตัวเราเองนะคะ ตัวเราเองเนี่ยมีสินค้ากับที่กัมพูชาต้องการไหม เช่นนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยกัมพูชาเองพึ่งพาของการเศรษฐกิจหลักอันหนึ่งก็คือด้านการท่องเที่ยวและก็การก่อสร้าง เพราะฉะนั้นสินค้าที่ไทยเราส่งไปกัมพูชา มันก็จะเป็นแนวโน้มว่าเพื่อ supply ให้กับนักท่องเที่ยว ทั้งสินค้าอาหาร สินค้าของที่ระลึก ส่วนสินค้าวัสดุก่อสร้าง เนื่องจากว่ากัมพูชาเองเนี่ยไม่สามารถผลิตวัสดุก่อสร้าง เช่นปูนซีเมนต์ได้ในประเทศเพียงพอกับความต้องการ แม้ว่าจะมีโรงงานปูนซีเมนต์อยู่ตั้งหลายแห่งแล้วนะคะ ก็ไม่เพียงพอ อันนี้ก็เรื่องของวัสดุก่อสร้าง ถ้าเป็นผู้ประกอบการ SME นะคะ ดิฉันว่าควรจะเริ่มจากสินค้าอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวัน ของกินของใช้ในชีวิตประจำวัน เริ่มจากการศึกษาตัวนี้นะคะ ว่าตัวเองมีศักยภาพที่จะแข่งขันได้ไหม แต่ยังไงก็ตามการที่ต้องเข้ามาศึกษาพื้นที่ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะคะว่าในพื้นที่นั้นนะเรามีคู่แข่งเป็นใครบ้าง แล้วก็สินค้าแต่ละอย่างนั้นเขาวางกันไว้ยังไงบ้าง เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ย กัมพูชาเองเนี่ยในยุคโควิดแล้วก็ยุคหลังโควิดนี้พฤติกรรมการบริโภค ของคนก็เปลี่ยนไปนะคะเราเองก็ต้องตามให้ทันว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนการที่เราจะทำโฆษณาประชาสัมพันธ์เพื่อให้คนซื้อสินค้าเราเพื่อให้คนเห็นว่าสินค้าของเราดีและมีความแตกต่างจากสินค้าคนอื่นนะคะเราจะประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อไหน นะคะนี่ก็คือการเริ่มต้น ส่วนที่การที่เราจะเข้ามาศึกษาตลาดนั่นนะคะก็เหมือนกับที่ว่าเราก็เข้ามากับการร่วมงานกับที่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศจัดนะคะหรือว่าเราจะเข้ามาเพื่อเจรจาการค้าเดินไปดูสินค้าเองต่างๆเหล่านั้นแล้วก็กลับมาทำการตลาดของเราเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของคนนะคะคงจะเริ่มลักษณะนี้ค่ะ หัวใจหลักใน supply การที่นำ supply การนำ supply เข้ามาในกัมพูชาดิฉันว่า ก็คงทำได้สองลักษณะนะคะว่าลักษณะที่หนึ่งก็คือการ trading ที่เราคุยกันก็คือการซื้อมาขายไป นะคะสินค้าก็ยังผลิตอยู่ที่ประเทศไทยมีฐานผลิตที่ประเทศไทยแต่เราก็จะนำสินค้าเข้าไปก็ซื้อมาขายไปอะค่ะเป็นปกตินะคะเป็นเหมือนที่การค้าปกติทั่วไป อันที่สองก็คือตอนนี้เราต้องมองถึงเรื่องการลงทุนค่ะ การเข้ามาผลิตในประเทศกัมพูชาเพื่อทดแทนการนำเข้าแล้วก็แก้ปัญหาหากว่า อีกหน่อยชายแดนปิดเหมือนที่กรณีเกิดโควิดนะคะเราจะทำยังไงเราจะต้องมีการทำการผลิตค่ะในประเทศนี้ โดยที่การผลิตในประเทศกัมพูชาเองเนี่ยเนื่องจากกัมพูชาเองยังไม่มีการผลิตสินค้าจำนวนหลายรายการนะคะเหมือนประเทศไทยการที่เข้ามาร่วมทุนหรือการเข้ามาลงทุนในประเทศกัมพูชาก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจค่ะ ว่านักธุรกิจไทยเนี่ยควรจะต้องเข้ามาศึกษาว่าสินค้าของเรานั้นนะเหมาะกับการทำ trading คือยังผลิตอยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็มีกัมพูชาเองเป็นตลาดหนึ่งของเราเสริมมาจากที่เราทำขายในประเทศไทยหรือว่าเราทำขายไปต่างประเทศ และอีกส่วนหนึ่งเราต้องคิดถึงเรื่องการเข้ามาลงทุนร่วมทุนกับคนกัมพูชาค่ะนี่คือหัวใจการนำ supply เข้ามาในกัมพูชาค่ะ ข้อแนะนำนะคะในการเข้ามาทำ ธุรกิจกับกัมพูชานะคะดิฉันว่า สิ่งสำคัญก็คือการศึกษาเรียนรู้นะคะหนึ่งก็คือศึกษาว่าการที่หากคุณจะมาทำธุรกิจกับกัมพูชาเนี่ย การศึกษาเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญสองการวางแผนนะคะ การวางแผนการนำสินค้าเข้ามาและก็การที่คุณจะวางแผนถึงเรื่องการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็เป็นสิ่งสำคัญต้องดูกฎหมายของประเทศกัมพูชาด้วยค่ะว่ามันสอดคล้องไหมกับการปฏิบัติของเราเราคิดว่าเราเคยทำแบบนี้ที่ประเทศไทยก็มีแนวทางปฏิบัติเช่นนี้แต่ว่าในกัมพูชาเองเนี่ยแนวทางปฏิบัติอาจจะแตกต่างกันไปจะต้องศึกษาตัวนี้ให้ชัดเจน อันที่สามที่อยากจะฝากไปก็คือเรื่องของการหาพันธมิตร การหาคู่ค้าการหา connection ซึ่งส่วนนี้เนี่ยนะคะที่ในกัมพูชาเองเนี่ยเรามีหลายๆหน่วยงานที่พร้อมที่จะให้ความร่วมมือและก็สนับสนุนสำหรับผู้ประกอบการที่จะเข้ามาในกัมพูชาเช่นเรามีสมาคมธุรกิจไทยในกัมพูชาซึ่งตัวนี้เราก็มีสมาชิกตั้ง100 กว่าบริษัท ที่อยู่ในกัมพูชาแล้วเราก็มีพันธมิตรเป็นสมาชิกของสภาธุรกิจประเทศอื่นๆด้วยซึ่งมีหลายประเทศในกัมพูชาซึ่งไทยเราเองก็ร่วมเป็นสมาชิกหนึ่งของสมาชิกประเทศอื่นๆตัวนี้ดิฉันเองก็รับหน้าที่เป็นประธานสมาคมธุรกิจไทยในกัมพูชาด้วยมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลผู้ประกอบการไทยในกัมพูชาเองเหมือนกัน นะคะว่าหากเขามีปัญหาหรือว่าต้องการจะเจรจากับหน่วยงานของรัฐบาลหรือการติดต่อกับภาคธุรกิจอื่นๆสมาคมก็จะทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง นอกจากนั้นนะคะการที่เข้ามาเนี่ยการที่เราจะหา network ได้เนี่ยต้องมาที่ของสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศนี่แหละค่ะของกระทรวงพาณิชย์ ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งนอกจากนั้นเราก็มีหน่วยงานธนาคารก็มีอยู่หลายแห่งนะคะในกัมพูชา เรามีกรุงเทพกรุงไทยกสิกรไทยนะคะและก็ไทยพาณิชย์ ตั้ง4ธนาคารอยู่ในกัมพูชาเองนอกจากนั้นก็มีธนาคาร Exim Bank อีกนะคะที่จะพร้อมที่จะให้ข้อมูลกับผู้ประกอบการในการหา connection เพราะว่าการที่เราจะหาพันธมิตรคู่ค้าเนี่ยนะคะมันก็ต้องเช็คด้วยนะคะว่าเครดิตเป็นยังไงเชื่อถือได้ไหม นะคะตัวนี้เป็นสิ่งจำเป็นก็อยากจะ ฝากผู้ประกอบการนะคะว่าช่องทางที่การที่คุณจะเข้ามากัมพูชานั้นต้องศึกษาค่ะต้องวางแผนแล้วก็การที่เราจะเข้าสู่ยุคใหม่เนี่ยนะคะยุคของหลังโควิดเนี่ยอะไรๆมันก็เปลี่ยนไปเยอะนะคะดิฉันก็อยากจะแนะนำว่าการที่ เราจะเข้ามาทำธุรกิจในกัมพูชาเนี่ย ดูตามช่องทางให้ดีนะคะศึกษาให้แน่นแล้วก็จะประสบผลสำเร็จค่ะ หนึ่งก็คือตัวสินค้าค่ะ ตัวสินค้าของคุณนะคะ ว่าสินค้าของคุณเนี่ยตอบโจทย์ความต้องการของคนได้ยังไงสองเนี่ยมีแนวทางเสนอว่า เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยเห็น ถึงว่าสินค้าของคุณแตกต่างยังไง ปัจจุบันนี้เนี่ยสื่อที่ได้ทำการศึกษาวิจัยแล้วว่าได้ผลที่สุดนะคะสำหรับการค้าขายในกัมพูชาเองเนี่ย ก็คือการขายตามออนไลน์ รูปแบบของการค้าขายตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนไปเขาชอบซื้อตามออนไลน์มากขึ้น โดยที่จะมีประเทศกัมพูชาเขาพยายามจะให้คนใช้เป็นเงินสดน้อยลงที่เราเรียกว่าเป็นการจ่ายผ่านระบบต่างๆ แล้วก็ในการขายเนี่ยนะคะดิฉันว่าขายตาม Facebook เนี่ยเป็นสื่อที่ได้ผลอันดับหนึ่ง อันดับที่สองก็ยังเป็นทีวีอยู่นะคะ การประชาสัมพันธ์ผ่านทางโทรทัศน์ก็เป็นสิ่งจำเป็น การผ่านทาง YouTube หรือว่าสื่ออื่นๆ นอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่จะทำให้ได้ผลมากที่สุดปัจจุบันนี้นะคะ เราต้องพึ่งของการขายผ่านทาง คนที่ขายผ่าน Facebook สินค้าต่างๆ มันมีสินค้าบางตัวที่เราไม่สามารถวางขายได้เหมือนปกติชีวิตที่เราเคยอยู่ เพราะว่าคนกัมพูชาเองเนี่ยถูกสื่อค่ะ ถูกสื่อทาง Facebook บล็อกเกอร์ต่างๆเนี่ยเป็นผู้ที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อของคน ไม่น่าเชื่อดิฉันถามกับหลายบริษัทที่เขาทำธุรกิจในยุคโควิดนี้นะคะ ถามบางบริษัทว่า เขาเป็นยังไงบ้าง ถ้าบริษัทไหนที่ยังขายออฟไลน์อยู่นะคะ ไม่ได้ใช้สื่อ ไม่ได้ใช้ตัวของ Facebook ยอดขายจะไม่ขึ้นเลย แทบจะตาย แต่คนที่ขาย Facebook คนที่รู้จักพลิกตัวเองนะคะ ว่าเมื่อก่อนเคยขายออฟไลน์แล้วกลับมาขายออนไลน์ กลับมาใช้บล็อกเกอร์ กลับมาใช้ผู้ที่จะเป็นตัวที่คนเชื่อถือตามเนี่ย กลายเป็นว่ายอดขายเขาบอกเขาขายถล่มทลาย แล้วก็ขายได้ดีมากในยุคนี้นะคะ ยอดขายก็เพิ่ม แล้วก็ดูกันว่าผลจากการวิจัยของบริษัททำโฆษณา เขาก็บอกว่าถ้ายุคหลังโควิดแล้วเนี่ย สินค้าที่จะส่งอิทธิพลต่อไป ก็ต้องเป็นสินค้าเรื่องของสุขภาพ เพราะคนจะดูแลสุขภาพของตัวเองมากขึ้น การบริโภคอาหารก็จะพยายามหาสินค้าที่เป็นออร์แกนิก ดิฉันได้รับการติดต่อจากผู้ประกอบการหลายรายเลย ว่าคนกัมพูชานะคะ ว่าสิ่งที่เขาสนใจต่อไปนี้ คือเขาจะปลูกผักกินเอง แล้วเรามาดูเองอีกว่าพืชผักเนี่ยนะ มาจากไหน กลายเป็นว่าเมล็ดผักนำเข้ามาเป็นตัวเลขที่เพิ่มไปตั้ง 200-300% จากเดิมพืชผักต่างๆ รวมถึงการที่คนจะหันไปทำการเกษตร ก็เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการคือเมล็ดพันธุ์ที่ดีพันธุ์พืชพันธุ์ ต้นไม้อะไรก็ตามนะคะ ที่มันเป็นสิ่งที่เขาจะใช้มาปลูก คนหันไปสู่ด้านการเกษตรเยอะขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องจับจุดตรงนี้ว่าสินค้าที่จะเป็นยุคใหม่เนี่ยก็คือสินค้าด้านการเกษตรเราอย่ามามองข้ามว่าและการเกษตรทำอะไรนะคะเพราะว่าที่ดินของกัมพูชาเองเนี่ยเขามีที่ดินรกร้างว่างเปล่าเยอะที่เจ้าของเขาเป็นนักธุรกิจแล้วแต่ยังไม่ได้ทำประโยชน์บนที่ดินผืนนั้นปัจจุบันเขาก็หันมามองว่าอ๋อเพราะฉะนั้นฉันรู้แล้วล่ะว่าจะไม่ตายได้ยังไงก็ต้องปลูกพืชกินเองแล้วพืชที่ดูแลพืชผลไม้เองเนี่ยก็ต้องเป็นออร์แกนิกผู้บริโภคนะคะถึงจะชอบซื้อแล้วก็จองกันเหมือนบ้านเราอะค่ะว่าถ้าหากว่าคุณปลูกได้ดีและคุณทำโฆษณาได้ดีแล้วเนี่ยคนเขาก็จะสั่งจองสินค้าของคุณก่อนแล้วก็อีกแนวโน้มหนึ่งนะคะเราก็ต้องดูอีกว่าเนื่องจากคนเนี่ยในยุคหลังโควิดแล้วเนี่ยจะเก็บเงินเยอะ นะเก็บเงินแล้วก็ไม่ลงทุนไม่เอามาลงทุนใช้จ่าย เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำการค้ากับเขานะคะก็ต้องให้รู้ว่าเงินทุนที่คุณเก็บมานั้นนะสามารถสร้างกำไรได้ด้วยนะ อยู่บ้านเฉยๆก็ขายออนไลน์ขายผ่าน Facebook ได้ซึ่งพอมาสอนตรงนี้นะคะก็กลายเป็นว่า ตลาดสามารถก้าวกระโดดได้ก็ต้องคิดถึงตัวนี้ด้วยนะคะว่าเมื่อพฤติกรรมของคนเปลี่ยนคนนิยมไปยังไงเราก็ต้องปรับเปลี่ยนการขายของเราให้ตรงกับ สิ่งที่ผู้บริโภคต้องการนะคะ ดิฉันว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะจะมีอิทธิพลต่อคนประชาชนในพื้นที่ได้มากนะคะมหาวิทยาลัยต้องก้าวออกไปสู่ประชาชนนำผลการวิจัยผลการศึกษาหรือความรู้ของเราที่มีอยู่นะคะไปสอนประชาชนเพราะว่าสินค้าจากสินค้าพื้นฐานมันก็จะกลายเป็นสินค้าที่บวกนวัตกรรม มีเพิ่มมูลค่าการค้าเข้าไปในสินค้านั้นดิฉันเห็นผลงานการวิจัยของหลายมหาวิทยาลัย ที่ดี แต่ว่ายังไม่ได้ออกมาทำเป็นด้านการค้าดิฉันว่าไปสอนชาวบ้านให้หัดทำแล้วก็มหาลัยเองก็ต้องทำหน้าที่ช่วยสอนช่วยพาเดินด้วยนะคะไปในการตลาดเพราะว่า ชื่อเสียงโลโก้ของอาจารย์ในมหาลัยต่างๆนั้นสามารถการันตีถึงผู้ซื้อได้ ดิฉันขอยกตัวอย่างว่ามีมหาลัย หนึ่งทำจุลินทรีย์ได้เกี่ยวกับการเกษตรสามารถทำให้ดินร่วนดินอะไรก็ตามนะคะทำให้ พืชเติบโตยิ่งขึ้น พอดิฉันมาพูดถึงตัวนี้ให้คนกัมพูชาแล้วบอกว่ามันเป็นผลวิจัยของมหาวิทยาลัยหนึ่งที่อาจารย์เขาทำได้เขาก็ยิ่งมีความสนใจแล้วก็มีความเชื่อถือค่ะว่าไม่ได้เกิดจากไม่มีอะไรอ้างอิงอะค่ะถ้าผลการวิจัยดิฉันว่านำผลการวิจัยศึกษาเรียนรู้เนี่ยไปช่วยประชาชนและก็นำประชาชนให้ไปสู่การตลาดได้ด้วยอะค่ะ จะค้าอะไรก็ตามนะคะอยู่ที่เราเป็นผู้แนะนำแล้วเป็นผู้พูดให้เขาเชื่อเราพูดให้เขาเชื่อนะคะแล้วก็เขาจะซื้อเรียนยกตัวอย่าง ก่อนที่จะออกมาว่าเป็นคำไหนได้มีบริษัทหนึ่งเนี่ยเขาเป็นตัวแทนสินค้าของยาสีฟัน2ประเภทประเภทที่1คือยาสีฟันบรรจุตลับแบบชาวบ้านเรานี่แหละค่ะ ไอ้ที่2ก็บรรจุหลอดปกติก็ค้าขายก็คือคนเหมือนบ้านเราเอาถ้าเป็นบรรจุเป็นตลับก็ไม่ค่อยโนฮาวเป็นชาวบ้านทำหน่อยถ้าหากว่าใส่หลอดก็อาจจะมาจากโรงงานใช่ไหมฮะความแตกต่างก็คือแค่นี้แต่เขาทำการตลาดว่า2อันเนี่ยมีความแตกต่างกันเขากำหนดให้กลางคืนใช้หลอดตอนเช้าคุณต้องใช้ตลับคุณจะมาใช้หลอดตอนเช้าไม่ได้คุณต้องใช้หลอดกลางคืนแล้วคนก็เชื่อเพราะฉะนั้นฉันบอกว่าสินค้าอะไรเนี่ยมันเหมือนกันหมดอยู่ที่ปากคนเพราะฉะนั้นปากคนเนี่ยพูดดีคนก็เชื่อไปตามนั้นเพราะว่าการซื้อเนี่ยมันอยู่ที่ปากคนที่จะพาไปถ้าหากว่าคุณบอกว่าสิ่งที่คุณทำนะมันไม่เหมาะกับตลาดมันจะเหมาะได้ถ้าคุณบอกว่ามันเหมาะและคุณยืนยันด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อมั่น เราเชื่อมั่นว่าฉันต้องประสบผลสำเร็จมันมีความเชื่อเพราะฉะนั้นไอ้ความเชื่อนี่มันก็จะเป็นแสงนำไปนะไอ้ความแตกต่างเกิดจากปากคนที่พูดเท่านั้นเอง นะฮะนักการตลาดเนี่ยพูดยังไงก็ได้อย่าไปมองคิดว่าเอ๊ะฉันพูดอย่างนี้มันผิดไหมมันผิดมันไม่ผิดเพราะเราเชื่อมั่นว่ามันทำอย่างนั้นจริงๆแล้วคนก็จะเชื่อตามเรานะคะส่วนที่การบอกว่าคนเข้าไปสำเร็จไม่สำเร็จอยู่ที่คุณขาดความเชื่อมั่น คุณพอบอกว่าโอ้ยสินค้าฉันขายไม่ได้ละนะสมมตินะสินค้าฉันขายไม่ได้ล้มเหลวไม่ได้แปลว่าล้มเหลวแปลว่าพูดยังไม่ถูกจุดเข้าไปพูดใหม่เข้าไปพูดใหม่ว่ามันเป็นอีกอย่างหนึ่งได้นะ ใจเราอะค่ะเชื่อมั่นแล้วมันก็สินค้าตัวนั้นมันก็จะแตกต่างเองขณะที่มันไม่แตกต่างเราก็เชื่อมั่นว่ามันแตกต่าง นะฮะเราก็พูดให้มันแตกต่างมันก็แตกต่างได้ถูกไหมฮะถ้าคนไทยเราเองเขามาสอนว่าคุณต้องใช้ยาสีฟันทั้งสองประเภทนะคุณต้องซื้อทั้งสองอย่างเลย เพราะว่ากลางคืนอย่างกลางเช้าอย่างมันไม่มีนะไม่มีในตลาดในโลกนี้ไม่มีใครก็สอนว่ากลางคืนเป็นอีกยาสีฟันหนึ่งตอนเช้าเป็นอีกยาสีฟันหนึ่ง แต่ที่นี่เขาสร้างความแตกต่างได้ดิฉันบอกว่าเจ๋งถ้าคุณทำการตลาดอย่างนี้ได้เนี่ยนะแล้วทำให้คนเชื่อด้วยนะคนแทนที่จะซื้อหนึ่งหลอดก็กลายเป็นซื้อหนึ่งหลอดแล้วตลับขายเป็นแพ็คไปเลยเรียนเขาบอกว่าจากประสบการณ์ของดิฉันเนี่ยเชื่อมั่นในตัวสินค้าสินค้าที่ฉันยังไงก็ดีพูดนะคะพูดไปตลอดว่ามันดีมันก็จะดี เราพูดว่ามันไม่ล้มเหลวมันไม่ล้มเหลวอะค่ะมันไม่มีคำว่าล้มเหลวเพียงแต่ว่าไปไม่ถูกทางเท่านั้นเองถ้าไปถูกทางมันก็ทะลุหมดนะคะ นะคะดิฉันฝากแค่นี้แหละค่ะว่า
เป็นอย่างไรบ้างครับกับเนื้อหาสาระที่ได้รับชมไป ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยได้พยายามคัดสรรเนื้อหาที่เป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการ ในการหาความรู้ในการพัฒนาธุรกิจของท่าน ให้มีความก้าวหน้าอยู่ตลอดเวลานะครับ ยังมีอีกหลาย ๆ หลักสูตรที่น่าสนใจที่ผู้ประกอบการสามารถเข้าไปเลือกที่จะเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ ได้ตามเว็บเพจของมหาลัยที่จะได้แจ้งเอาไว้นะครับ ขอให้สนุกแล้วก็ได้การพัฒนาต่อยอดให้กับธุรกิจของท่านให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ